คำตอบคือคำถามต่อไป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 
วันนี้เป็นวันแรกนะคะของน้องเจ้าค่ะสตั๊นท์แมนคนใหม่นะคะที่จะต้องเข้ารับการฝึกเข้าสู่หลักสูตรสตั๊นท์แมนนะคะวันนี้ต่อกับน้องมานะคะก็เลยเดินทางกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหลักสูตรของสตั๊นท์แมนมือใหม่นั้นนะคะจะต้องผ่านการปฏิบัติตัวกันอย่างไรอยู่ในระเบียบวินัยกันสักแค่ไหนนะคะจะกดดันดุดันเคร่งเครียดกันอย่างไรค่ะ พี่คะอย่างเมื่อน้องที่เขาได้เข้ามาเป็นว่าที่สตั๊นท์แมนแล้วอะค่ะการฝึกฝนเราต้องฝึกฝนอะไรเขาบ้างคะ
พอเราคัดเลือกเข้ามาปั๊บ
ค่ะ
ตารางฝึกก็จะออก
อืม
ค่ะ
เราจะทดลองการฝึก3 เดือนเขาต้องฝึกยิมนาสติก
ค่ะ
พื้นฐานแล้วก็ไปถึงขั้นสูง
ค่ะ
ครับต้องฝึกมวยไทย
อืม ค่ะ
อืม
โบราณตั้งแต่พื้นฐานการเป็นมวยไทยจนมวยไทยชั้นสูง
ค่ะ
อืม
เขาต้องฝึกศิลปะคิวบู
ศิลปะการต่อสู้
การต่อสู้การเข้าคิวบู
คิวบู
ค่ะ
ค่ะ
แอคชั่น
ค่ะ
จนเก่ง มันจะมีอยู่5อย่างด้วยกัน
ค่ะ
สำหรับการเป็นสตั๊นท์แมนมีความแข็งแรงความอดทนความคล่องแคล่วว่องไวความเร็วแล้วก็ความอ่อนตัว มันจะเริ่มจากความแข็งแรงก่อน
ค่ะ
พอเขาแข็งแรงแล้วสตั๊นท์แมนเขาก็จะยกตัวเองได้
อืม
โดยการใช้มือดันขึ้นแล้วยกตัวเองขึ้น
อืม
สร้างความแข็งแรงนี่คือความแข็งแรงภาพยนตร์เขาจะต้อง
ค่ะ
ถ่ายหลายเทค
ก็คือหมายถึงว่าเขาจะต้องแสดงฉากแอคชั่นนั้นซ้ำไปซ้ำมา
ซ้ำไปซ้ำมา
หลายๆที
หลายๆทีเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อสมมุติว่าเขาจะโดนเตะที่ท้อง
ค่ะ
เขาจะต้องมีกล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรง
ค่ะ
ทีนี้พอเล่น เล่นซ้ำๆเยอะๆเยอะๆเขาต้องมีความอดทนด้วย
แล้วอย่างเรื่องของความอดทนล่ะคะเราฝึกฝนด้วยท่าอะไรคะ
ก็ฝึกฝนด้วยท่าอย่างเช่นท่าที่เขาหกสูง ติดกำแพง
อืมค่ะ
ก็เป็นการความอดทน
ท่าที่ต้องนับเวลา
ครับนับเวลาต่างๆนี่คือความอดทน
ต่างๆนี่ก็คือความอดทน อืม
มีเรื่องของความอ่อนตัว การฉีกขาได้เยอะก็จะทำให้สามารถเล่นท่า หลายๆท่าได้อย่างเช่นที่เราเห็นในภาพยนตร์เรื่ององค์บากที่จาพนมฉีกขาแล้วลอดใต้ท้องรถ ความอ่อนตัวเขาก็จะเป็นหัดพื้นฐานมาจากอย่างนี้ เขาต้องมีความเร็ว พอที่จะหลบเท้าผมได้ขาเขาต้องเร็วมากๆจนเราแทบจะมองไม่ทัน ถึงจะผ่านผมไปได้เช่นเราจะกระโดดข้ามตึกสักตึกต้องมีความแข็งแรงในการวิ่ง แล้วก็ต้องมีความเร็ว ในการวิ่ง เพื่อจะกระโดด ครับถ้าวิ่งช้ากระโดดก็ไม่ถึง ทั้งหมด5อย่างเนี่ย เราจะ ปูพื้นฐานให้น้องเขาตั้งแต่วันแรก
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วรวมกันทั้งหมด5อย่างก็จะกลายเป็นทักษะ ที่น้องเขาจะต้องเอาไปใช้งาน ในการเป็นสตั๊นท์แมนครับ
หายใจไม่ออกครับ
ท่านี้ก็คือได้ความอ่อนตัวของน้องเขา
ด่านอรหันต์ที่2ศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทย ด่านนี้นะคะสตั๊นท์แมนมือใหม่ต้องเผชิญกับการฝึกศิลปะชกต่อยแบบแม่ไม้มวยไทยแท้ๆทั้งออกหมัดตีเข่าฟันศอกซึ่งเป็นมวยไทยโบราณผสมผสานกับทักษะยิมนาสติกค่ะ
เราชกหมัดปุ้งก้าวแทนขาไปแล้วแค่นั้นเองแล้วก็จับ ก้มศีรษะเยอะๆ
แถมยังต้องฝึกหลบ หลีก ป้อง ปิด ปัด เปิด ฝึกกำลังขาและการทรงตัว
ต้องให้เท่ครับ action คือการแสดง ต้องเท่ ต้องดูดีดูเท่นะครับ
ด่านนี้สตั๊นท์แมนมือใหม่ต้องฝึกแกล้งหรือว่าฝึกแสดงอย่างสมจริงในฉากแอคชั่นเช่นแกล้งโดนต่อยแกล้งโดนเตะหรือว่าแกล้งตายอย่างสมจริงนั่นหมายถึงคนดูต้องเข้าใจว่าคนเหล่านี้โดนชกโดนเตะหรือว่าตายจริงๆไม่ได้แสร้งทำ
ไป ขึ้น เริ่ม มองเอานะครับ
หลังจากที่ผ่านการฝึกในขั้นพื้นฐานนะคะ ทั้งฝึกยิมนาสติกเบื้องต้น ฝึกทักษะการชกมวยต่อสู้ แล้วก็ฝึกการแสดงเล็กๆน้อยๆมาแล้ว ตอนนี้ว่าที่สตั๊นท์แมนทั้งหลายกำลังเข้าสู่การเรียนในชั้นที่สูงขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะซึ่งการเรียนในครั้งนี้นะคะนั่นก็คือการฝึกคิวการแสดงหรือว่าการฝึกคิวบูนั่นเองนะคะ จะสังเกตว่าบางครั้งนี่ก็ แกล้งเหนื่อยแกล้งเจ็บนะคะแต่ว่าบางทีนี่อาจจะเจ็บจริงๆก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวต่อกลับมานะคะ จะเข้าไปหาคำตอบค่ะว่าการแสดงคิวบู๊นั้นเขาเรียนเขาฝึกกันอย่างไรนะคะ และฝึกไปแล้วเนี่ยจะมีเป้าหมายสุดท้ายนะคะ สตั๊นท์แมนจะได้เข้าฉากจริงได้อย่างไรค่ะ พี่คะการฝึกสตั๊นท์แมนในขั้นตอนนี้ค่ะ คือการฝึกอะไรคะ
อ๋อ มันเป็นการฝึกเพื่อ หนึ่งคือเสริมสร้าง ทางด้าน สมองของสตัน
สมอง
ครับสมองการเรียนรู้เรื่องจังหวะ
ค่ะ
การเรียนรู้เรื่อง เกี่ยวกับ ท่วงท่าที่ถูกต้อง
ค่ะ
ในการฝึกการเข้าคิวบูด้วยกันมันเป็นช่องไฟของการฝึกคิวบูโดยที่เราเคยฝึกขั้นพื้นฐานมาแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วเราเอามาใช้งานจริง
ค่ะ
พอเรามาใช้งานจริงๆเราต้องรู้เราจะใช้ช่องไฟในการต่อสู้ยังไงเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามปลอดภัย
อืม
มันต้องเริ่มจากสมองว่าเราต้องคิดว่าดีไซน์คิวบูมาอย่างนี้
ต้องจำ
การชกออกไปต้องจำแล้วต้องชกออกไปโดยที่ว่า
อืม
สมองจะต้องจำคิวแต่ว่าการชกออกไปจะต้องไม่เป็นคิว
อ
ในการดีไซน์ตรงนี้มันต้องแยกกันให้ออก
ืม
ค่ะ
ค่ะ
สมองคิดคิวแต่การชกต้องไม่เป็นคิว
ค่ะ
และอย่างที่บอกว่าจะต้องเว้นช่องไฟของการต่อสู้เนี่ยมันจะต้องระยะห่างกันเนี่ยมันสักแค่ไหนถึงจะเรียกว่าทั้งสมจริงด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ปลอด
อ๋อมันอยู่ที่อาวุธที่ออก
ค่ะ
อืม
อาวุธที่ออกอย่างเช่นเราใช้หมัด
ค่ะ
ช่องไฟของระยะของหมัดก็คืออยู่ตรงหน้าพอดี
สุดแขนนี้อ่ะอืม
สุดแขนแล้วก็อยู่ตรงหน้าพอดี
ค่ะ
อืม
อยู่ระยะหน้าพอดี
ค่ะ
ครับ
วิชาชีพสตั๊นท์แมนขั้นสูงนั่นคือการฝึกการแสดงคิวบู๊โดยจับคู่เพื่อนสตั๊นท์แมนด้วยกันฝึกซ้อมคิวการแสดงทั้งเตะทั้งต่อยทั้งแสดงอาการเจ็บปวดต่างๆซึ่งแบ่งเป็นลูกรับลูกส่งการออกท่าทางแอคชั่นต่างๆโดยมีสตั๊นท์แมนรุ่นเก่าคอยเป็นเทรนเนอร์ให้อย่างใกล้ชิดค่ะ
ดูน่ากลัวแต่คนเนี้ยปลอดภัยที่สุดแต่ดูแล้วน่ากลัว เพราะคนนี้ก็ทำหน้าที่หลบคนนี้ก็เล่นเต็มที่
ไม่ใช่
เพราะต่างฝ่ายต่างช่วยกัน
นี่มันแค่คิวบู
และเมื่อสตันฝึกการออกท่าทางชกบู๊กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าฉากได้ยังคะ
คือเราจะต้องเอาไปแบบไปทำเวิร์กช็อป
อืม
อืม
ก่อนทำเป็นเรื่องก่อนเป็นจำลองขึ้นมามันจะเหมือนเป็นการซ้อมก่อนที่จะไป
จำลอง อืม
ต่อออกงานจริง
ออกงานจริง
เห็นฉันเห็นว่ามัน